คนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้เกิดมายิ่งใหญ่ แต่พวกเขาเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงสามารถเติบโตและกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ แม้พวกเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดี หรือมีทรัพยากรที่มากมาย ในชีวิตของคนเราทุกคน การเติบโตและความสำเร็จไม่ได้มาจากการเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่ดี หรือมีทรัพยากรที่มากมายเสมอไป ทุกครั้งที่เราล้มเหลว เราจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อให้สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง การเติบโตที่ยิ่งใหญ่ยังหมายถึงการมีความรับผิดชอบ และการทำงานอย่างมีความซื่อสัตย์ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทำให้เราสามารถมีความมั่นใจและความสามารถในการก้าวเดินไปข้างหน้าได้ คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดมาด้วยความยิ่งใหญ่หรอกครับ พวกเขาเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ด้วยความพยายามและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและความอดทนความซื่อสัตย์ความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่เราลอกเลียนแบบ แล้วสามารถสร้างตัวเราเองให้เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน ก่อนจากกันไปนะครับ บอกลุงตี่หน่อยว่า คุณคิดว่าอะไรคือความยิ่งใหญ่ในอุดมคติของคุณ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จ กับลุงตี่ CEO